เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีจบสวยแน่นอนครับผม วันนี้มีรถสวยๆต้องรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมอยู่แล้วซูเปอร์ ซูเปอร์วีโก้ครับ อ้าว เป็นยังไงชุดยกของเรา แข็งแรงไหม อุ้ย ดูหน่อยดังๆแข็งแรงไหมครับ แข็งแรงครับโอเค นะครับผมคันนี้มีเรื่องเล่าเยอะเลยนะครับเพื่อนๆอ่าเป็นวีโก้ ตัวนี้แชมป์ครับอ่าคันนี้ ได้ชุดยกของเรานะครับสี่นิ้วครับเพื่อนๆแต่ว่า อืมยางที่ได้เป็นยางเบอร์สามสิบห้าครับเพื่อนๆ เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถ วันนี้ปรับแต่งเพิ่มเติมอีกเอ้า เดี๋ยวก่อนโอ้ย แวบแวบนี่ นายแบบของผมต้องมาปิดงานให้ทุกครั้งนะครับผม นะครับอ่าเดี๋ยวเราดูรอบๆตัวรถแล้วก็จะได้ ดูรายละเอียดกันอีกนะครับว่าได้อะไรไปบ้างนี่ ซุปเปอร์ โอเค เอาละครับ มา อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เอาเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยครับเพื่อนๆ อ่ะ ดูที่ล้อกับยางก่อนครับ อืม สามสิบห้า สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบนะครับนี่ ล้อก็สวยงามเลยนะครับจานเบรกใหญ่มากนะครับผม วันนี้เพิ่มเติมโช้ค sub tank ปรับแปดระดับ Profender ครับเพื่อนๆอ่า ปีกนก handmade ครับอืมนะครับ รายละเอียดลึกเลยนะครับจัดให้ชุด drop นะครับ อ่าคอม้าครับ หนาเลย นะครับอืม feeling ขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะครับ นี่ครับอืม ชุดค้ำหลังเวอร์ชั่นใหม่นะครับเพื่อนๆอ่า อืม คันนี้มี track arm ด้วยนะครับ อืม นี่ ครับ sub tank ปรับแปดนะครับยึดแล้วติดตั้งแล้วอืม ก็ลองปรับองศา อ่า โอเค มาขอบคุณครับน้อย เอ